พี่บอย ปล่อยมือทำไมเนี่ย มองผู้หญิงอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่จะเลิกทำนิสัยแบบนี้สักทีอะ
อะไรเนี่ยมะเหมี่ยวมันก็แค่มองเฉยๆป่ะไม่ได้มีอะไรสักหน่อย
ไม่มีอะไรเหรอ งั้นถ้ามะเหมี่ยวมองผู้ชายบ้างอะพี่จะโกรธไหม
เฮ้ยนี่เราจะมาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆอีกแล้วเหรอ อะไรอยู่วะ ขอโทษ ขอโทษแล้วกันนะคราวหลังจะไม่ทำอีก งั้น เดี๋ยวพี่พาไปกินอะไรอร่อยๆแล้วกัน หายงอนนะ
อืม อย่าทำอีกนะ พี่บอย หิวหรือยังอะมาเหมี่ยวเริ่มหิวแล้วนะ เราไปหาข้าวทานกันเถอะปะ พี่บอย นี่ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วนะ มะเหมี่ยวบอกกี่ครั้งแล้วพี่บอย ว่ามะเหมี่ยวไม่ชอบอ่ะ แต่พี่ก็ยังทำตัวแบบนี้อีกอ่ะ มะเหมี่ยวชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย แล้วจะพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆทำไมเนี่ยแบบนี้พี่ก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ ก็บอกไปแล้วว่ามันไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่กดไลค์เฉยๆป่ะ น่ารำคาญว่ะน่าเบื่อ
พี่บอย นี่มองผู้หญิงแล้วนะ ถ้าจะมองขนาดเนี้ย ทำไมไม่เดินไปขอเบอร์เขาเลยอะ
มะเหมียว
มะเหมียวไม่กินแล้วนะ กินไม่ลง จะกลับบ้านละ
เฮ้ยนี่โกรธอะไรอีกแล้วเนี่ยอย่างงี้เง่าได้ปะเลิกไร้สาระได้ละ
ไร้สาระงั้นเหรอ
ก็เราทะเลาะกันเรื่องนี้มากี่ครั้งแล้วเนี่ยมะเหมียวฮะอุตส่าห์พามากินของอร่อยอร่อยเนี่ยมาชวนทะเลาะอะไรนักหนาอย่าหาเรื่องได้ปะ
หาเรื่องอะไรอ่ะ ก็ตั้งแต่มาเนี่ยพี่เอาแต่มองพวกผู้หญิงไม่หยุดเลย ทั้งที่แฟนตัวเองก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ก็เขายิ้มให้พี่พี่ก็แค่ยิ้มตอบแค่นั้นมันเป็นเรื่องของมารยาท
นี่พี่แคร์คนอื่นมากกว่ามะเหมี่ยวเหรอ ให้เกียรติกันบ้างสิพี่บอย
ก็พี่เป็นผู้ชายผู้ชายมันก็ต้องมองผู้หญิงเรื่องนี้มันก็ปกติอยู่แล้วป่ะ เฮ้ยแล้วโกรธอะไรอีกเนี่ยมะเหมียวเฮ้ยกลับมาก่อนมะเหมียว เป็นไรวะ เฮ้ย
ขอโทษนะที่มาช้าพอดีว่ารถติดนิดหน่อย
นี่ ทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะ มันโป๊นะ
เอ้า ก็พี่บอยบอกเองไม่ใช่หรอว่าชอบผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่อ่ะ มะเหมี่ยวก็แต่งตัวมาเอาใจพี่ไง เป็นไงสวยไหม
กลับบ้านไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้
ไม่อ่ะ ใครๆก็แต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่หรอ ไม่เห็นจะโป๊ตรงไหนเลย
กลับบ้านไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ผู้ชายคนอื่นเขามองหมดแล้ว
แล้วไงอ่ะ จะมองก็มองไปสิพี่บอกเองว่าเป็นธรรมดาของผู้ชาย มะเหมี่ยวอ่ะก็คงห้ามไม่ให้ผู้ชายคนอื่นมองมะเหมี่ยวไม่ได้หรอกนะ
ขอโทษนะครับ ผมขอไอจีคุณได้ไหมครับ
เฮ้ย นี่มึงไม่เห็นเหรอวะว่าแฟนเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย
เอ้านี่แฟนเหรอ ก็ผมเห็นผู้หญิงคนเนี้ย เขามองผม แล้วผมก็เห็นคุณ มองผู้หญิงคนนี้ที คนนู้นที ผมก็เลยคิดว่าผู้หญิงคนนี้โสด
เฮ้ย นี่มึงอยากมีเรื่องเหรอ
พี่บอยใจเย็นก่อน
เอ้า ผู้ชายแบบเนี้ยไม่ต้องไปสนใจหรอก เลิกได้เลิกนะ มาคบกับผมดีกว่า
เฮ้ย นี่มึงจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย
อะไรวะ
ใจเย็นก่อนนะคะ คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ คือว่า ฉันมีแฟนแล้วอะค่ะ
อ๋อ งั้นผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
พี่บอกไปแล้วไงว่าอย่าแต่งตัวโป๊อะ ชอบเหรอเวลาพวกผู้ชายพวกนั้นมันมามองอะฮะ แล้วแต่งตัวอ่อยผู้ชายเพื่อแฟนตัวเองก็อยู่ตรงนี้อะ ไอ้พวกผู้ชายนั้นมันไม่ดีหรอก
ทีนี้รู้หรือยังอะ ว่ามะเหมี่ยวรู้สึกยังไง เวลาที่พี่มองผู้หญิงคนอื่นอะ มันก็คงจะจริงอย่างที่พี่ว่านะ ผู้ชายแบบพี่เนี่ย มันไม่ดีแล้วมะเหมี่ยวก็ไม่อยากจะทนกับผู้ชายแบบนี้อีกแล้ว
มะเหมี่ยว นี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ผู้ชายที่พร้อมจะเป็นของผู้หญิงคนอื่นตลอดเวลา คบไปก็มีแต่ความระแวง มันไม่มีความสุขหรอกนะพี่บอย ผู้ชายที่ให้ความสนใจคนอื่นมากกว่าแฟนตัวเองที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย โดยที่พี่ไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าแฟนตัวเองที่นั่งอยู่ตรงนี้จะรู้สึกยังไงอะ พี่บอย ไม่ใช่ว่ามะเหมี่ยวไม่ไว้ใจพี่นะ แต่แม้แต่ที่มะเหมี่ยวนั่งอยู่หน้าพี่อะ พี่ยังทำขนาดเนี้ย แล้วลับหลังจะขนาดไหนอะพี่บอย ต่อไปนี้มะเหมี่ยวคงไม่มีความไว้ใจไม่มีความเชื่อใจให้พี่อีกแล้วนะ
มะเหมี่ยว ขอล่ะ ใจเย็นก่อนได้ไหม
เราเลิกกันเถอะพี่บอย ต่อไปนี้มะเหมี่ยวจะไปหาแฟน ที่เขามีมะเหมี่ยวอยู่ในสายตาแค่คนเดียว คนที่เขามอบความสุข มากกว่าความทุกข์แบบเนี้ย
มะเหมียวเราคุยกันก่อนได้ไหมมะเหมียวมะเหมียว
ผู้หญิงทุกคนล้วนมีคุณค่า อย่าด้อยค่าตัวเองเพื่ออยู่กับผู้ชายเห็นแก่ตัว